อันนี้นะคะจะเป็น Deluxe ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้
เป็น ผ้าปูที่นอนรุ่น Deluxe มันต่างจากรุ่นทั่วไปยังไงคะ
เขา หนึ่งค่ะ ผ้านุ่มนุ่มมากๆค่ะ นุ่มนุ่มพิเศษ นุ่มกว่าใยไผ่อีกนะคะ ตัวนี้ที่จับดู
พูดคำว่านุ่มประมาณ100 ครั้ง
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราไลฟ์กันเรื่องที่นอนเด็กนะคะ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ส่วนใหญ่ก็จะชอบว่าแบรนด์ไหนนุ่มมากๆ หรือแบบนุ่มพิเศษนะคะ
ค่ะ เพราะว่าผิวเด็กเขาแบบละเอียดอ่อนมากอะเราควรจะเลือกเนื้อผ้าที่มันนุ่มสบายที่สุดนะคะ
ให้จับค่ะ
เออนุ่มจริงๆ นุ่มจริงๆ ต้องมาจับที่ร้านแล้วจะแบบโอเคเอาผืนนี้ค่ะ
ค่ะ สมกับ Deluxe นะคะ
<laughs> ค่ะ
ตัวนี้
แต่ว่าตัว Deluxe เขาจะเป็นผ้าสีพื้นใช่ไหม จะไม่มีลายนะคะ
ค่ะ
ก็มีให้เลือก4สี8ขนาด
ค่ะ
8 ขนาด <laughs>
ก็ตามขนาดที่นอนของ Airy เลย
ปวดหัวกับสต็อกเลยทีเดียว
จริงค่ะ
ค่ะ อันนี้ 8 ขนาดเดี๋ยวเราค่อยมาเช็คกันเนาะ แต่ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 820 เอง เบาๆ
ค่ะ
ถึง 920 ค่ะ ก็ ตัวเนื้อผ้ามันก็เป็นใยไผ่ แล้วก็มีสารยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย แล้วก็นุ่มมาก หายใจผ่านได้ค่ะ
ค่ะ